เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
ศบค.พบกรุงเทพมหานครปริมณฑลติดเชื้อลดลงต่อเนื่อง ยังมี 13 จังหวัด 3 กลุ่มต้องจับตาใกล้ชิด เชียงใหม่แนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แพทย์หญิงสุมนีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค.กล่าวว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้พบ 734 ราย คิดเป็น 13% ซึ่งแนวโน้มผู้ติดเชื้อลดลงและคงที่ ด้านจังหวัดปริมณฑลผู้ติดเชื้อลดลงอย่างชัดเจน วันนี้พบ 439 ราย คิดเป็น 8% ซึ่งบางจังหวัดพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องต้องติดตามอย่างใกล้ชิดจำนวน 13 จังหวัด แบ่งเป็น 3 กลุ่มคือ 1. พบผู้ติดเชื้อ 100 รายต่อวัน และมีผลตรวจ ATK มากกว่า 5% มี 5 จังหวัด อาทิ จังหวัดสงขลา ตรัง กระบี่ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช 2. พบติดเชื้อน้อยกว่า 100 รายต่อวัน และผลตรวจ ATK น้อยกว่า 5% มี 3 จังหวัด อาทิ จังหวัดขอนแก่น สระแก้ว และนครราชสีมา และ 3 ผู้ติดเชื้อ 50-100 คนต่อวัน มี 5 จังหวัด อาทิ จังหวัดสระบุรี อุบลราชธานี อุดรธานี กาญจนบุรี และประจวบคีรีขันธ์ส่วนจังหวัดที่มีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคิดเป็น 8% มี 5 จังหวัด โดยมี 1 จังหวัดรายงานผู้ติดเชื้อมากกว่า 100 รายต่อวัน คือจังหวัดเชียงใหม่ และพบติดเชื้อน้อยกว่า 100 รายต่อวัน แต่พบต่อเนื่อง 4 จังหวัด อาทิ จังหวัดเชียงราย ลำพูน พิษณุโลก และสิงห์บุรี จึงต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากยังคงพบผู้ติดเชื้อสูงต่อเนื่อง และยังต้องเข้มงวดมาตรการ โดยเฉพาะมาตรการส่วนบุคคล โดยมีการพบผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์โรงงานและสถานประกอบการแบ่งเป็นกรุงเทพมหานคร 49 ราย ปราจีนบุรี 9 ราย และลำพูน 14 ราย คลัสเตอร์ตลาดแบ่งเป็นพะเยา 8 ราย ขอนแก่น 7 ราย จันทบุรี 4 ราย และอุดรธานี 2 ราย คลัสเตอร์แคมป์คนงานแบ่งเป็นลำพูน 6 ราย กรุงเทพมหานคร 5 ราย และสงขลา 2 ราย และคลัสเตอร์โรงเรียนและสถานศึกษาแบ่งเป็นอุบลราชธานี 11 ราย สระแก้ว 8 ราย แม่ฮ่องสอน 7 ราย และสุราษฎร์ธานี 4 รายซึ่งกรณีพบติดเชื้อในโรงเรียนหรือสถานศึกษาที่มีการรายงานเป็นระยะในขณะนี้ ขอเน้นย้ำเรื่องมาตรการหลังการสอบสวนโรคว่าไม่จำเป็นต้องปิดทั้งโรงเรียน ควรปิดเป็นชั้นเรียนหรือเป็นห้องเรียนตามการสอบสวนโรคค่ะ ต่อกันที่ประชุมกบง.เห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบน้ำมันแพง สั่งปรับสูตรดีเซลเหลือ B7 ชนิดเดียว การประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.ที่มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานเปิดเผยว่าจากสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกที่มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศที่มีการปรับขึ้นราคาโดยปัจจุบันกระทรวงพลังงานได้ใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ 4,000 ล้านบาทต่อเดือนในการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมันในประเทศเพื่อไม่ให้กระทบต่อประชาชนผู้บริโภคและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศซึ่งแม้ว่ากระทรวงพลังงานได้ดำเนินการแล้วแต่การปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงส่งผลให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในประเทศบางประเภทสูงขึ้นจนส่งผลกระทบกับการดำรงชีพของประชาชนดังนั้นวันนี้ที่ประชุมกบง.จึงมีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบเพิ่มเติมของน้ำมันดีเซลหมุนเร็วที่ปรับตัวสูงขึ้นของกระทรวงพลังงานโดยมีแนวทางดำเนินการในเดือนธันวาคม 2564 ถึงเดือนมีนาคม 2565 คือปรับลดสัดส่วนผสมไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซลหมุนเร็วจากเดิมมีการผสมอยู่ 3 สัดส่วนให้มีสัดส่วนผสมเดียวคือ B7 นอกจากนั้นจะขอให้ผู้ค้าน้ำมันคงค่าการตลาดกลุ่มน้ำมันดีเซลหมุนเร็วไม่เกิน 1.40 บาทต่อลิตรขณะเดียวกันยังคงคอยดูแลราคาขายปลีกกลุ่มน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรทั้งนี้ในระหว่างนี้นะคะจะมีการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและกำหนดมาตรการเพื่อบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพประชาชนในระยะต่อไป ปิดท้ายกันที่ไม่ล่มสภานับองค์ประชุมแบบขานชื่อหลังโต้เถียงกันนานมี264คนเกินกึ่งหนึ่งเริ่มพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรมีวาระสำคัญในการพิจารณาเรื่องด่วน3เรื่องได้แก่ร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางร่างพระราชบัญญัติอาหารและร่างพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดภายหลังจากมีการโต้เถียงกันในเรื่องการปรับเปลี่ยนวาระการประชุมให้พิจารณายติด่วนของสภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการตั้งสถานบันเทิงแบบครบวงจรมาพิจารณาต่อจากนี้เมื่อนับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อมีสสอยู่ในห้องประชุมครบองค์ประชุม264คนเกินกึ่งหนึ่งกับสมาชิกทั้งหมด475คนในขณะที่สสฝ่ายค้านได้วอล์กเอาท์ออกจากห้องประชุมจึงเท่ากับว่าครบองค์ประชุมและได้เข้าสู่วาระการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางค่ะ จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.